สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ฟ้าจะมานำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรม Flippity.net นะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นโปรแกรมที่มีเครื่องมือทางการศึกษาให้เราเลือกใช้ได้มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวโปรแกรมมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันดีกว่าค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เราพิมพ์ไปว่า www.flippity.net นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่เว็บแรกเลยนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นอังกฤษหรือว่าเป็นไทยนะคะ ก็เอาเป็นไทยแล้วกันเนาะ ซึ่งก็อย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยมีให้เลือกหลายเครื่องมือเลยว่าเราอยากใช้เครื่องมือไหนในการสอนนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะขอนำเสนอในส่วนของเครื่องมือ Flippity Quiz Show นะคะ ซึ่งเป็นเกมเปิดแผ่นป้ายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างก่อนเลยนะคะว่า เกมนี้นะคะเล่นกันยังไง เรากดไปที่สาธิตเนาะ รูปร่างหน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากี่ทีม สามารถลดได้ เพิ่มได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มได้สูงสุด 8 ทีมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ สมมติเรากดไปตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะ แล้วเมื่อเราจะเฉลยเนี่ยเราก็กดคลิกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นคำตอบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สามารถคลิกให้คะแนนได้เลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสามารถไปเลือกใช้กันได้เลยนะคะ ก็เลือกได้ตามสะดวกเลยว่าเราอยากได้เกมอะไรเดี๋ยวต่อไป ฟ้าลืมบอกว่าตรงที่เป็นเลขตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเลขคะแนนนั่นเองนะคะว่าตรงนี้แถวนี้ได้ 100 คะแนน แถวนี้ได้ 200 คะแนนนะคะ จนแถวล่างได้ 500 คะแนนนะคะ สูงสุดสามารถไล่ระดับความยากง่ายของคำถามได้เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างเกมกันดีกว่าเนาะว่ามันมีวิธีสร้างเกมยังไงนะคะ เราก็มากดตรงนี้เลยคำแนะนำการนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ การสร้างเกมเนี่ยก็จะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาอธิบายว่า การสร้างเนี่ยสร้างยังไงเนาะ ก่อนอื่น เรากดไปที่ตรงนี้เลย Template มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็กดทำสำเนาเลย มันก็จะขึ้นแบบตารางมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะอธิบายว่ามันทำยังไง มันจะใส่คำถามใส่คำตอบไปได้ยังไงเนาะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ World Capital เนี่ย ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น name เราสามารถใส่เรื่องชื่อเรื่องอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะตั้งเลยเนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นช่องคำตอบกับคำถามของเรานะคะ คำถามจะอยู่ด้านบน คำตอบจะอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งฟ้าก็ได้เตรียมคำถามกับคำตอบไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องวันสำคัญทางศาสนานั่นเองเดี๋ยวฟ้าจะลองใส่ให้ดูนะคะ เราก็คลิกไป มันก็จะมีวางแบบพิเศษ แล้วก็กดไปวางค่าเท่านั้น มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเวลาเราเตรียมคำตอบกับคำถามนะคะ ก็ให้เรียงกันมาแบบนี้เลยค่ะ คำถามเนี่ยอยู่ด้านบน คำตอบเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย แล้วเวลาเราวางเราก็กดวางแบบพิเศษ แล้วก็วางค่าเท่านั้น มันก็จะมากดวางเป็นคู่ๆให้กับเราเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมคำตอบ ให้เตรียมคำถามกับคำตอบไว้ก่อนนะคะ มันจะสะดวกง่ายดายในการวางนะคะ ไม่ต้องแบบมาคิดสดตรงนี้เนาะ มันจะเสียเวลา เราก็วางไปจนครบเลยนะคะฟ้าขอทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่แถวเดียวก่อนเนาะ เพื่อว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ซึ่งเมื่อเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะไปกดที่ตรงไฟล์นะคะ ตรงนี้เลยตรงไฟล์ เมื่อเรากดแล้วเราก็มากดที่เผยแพร่ไปยังเว็บนะคะ แล้วก็กดเผยแพร่เลย กดตกลง มันก็จะขึ้นลิงก์มาแบบนี้นะคะ เมื่อขึ้นลิงก์แล้วเราก็กด X ไป แล้วก็เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ จะมีคำว่า Quiz Show กับ Get the link here นะคะ แล้วก็กด Get the link here ไปนะคะ ซึ่งมันก็จะมีลิงก์ยาวๆขึ้นมาแบบนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดเข้าไป นี่เกมของเราก็จะมาแล้วนะคะ วันสำคัญทางศาสนาที่เราได้ใส่ไว้นะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ใส่ไว้ก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวเราเพิ่มเป็น 5 ทีมแล้วกันเนาะแล้วก็ดูกดอันที่ 1 วันมาฆบูชาตรงกับวันที่เท่าไหร่กันนะเราก็กดคำตอบมาแบบนี้ ถ้าเด็กทีม 2 ตอบถูกเราก็กดตอบถูกกับทีม 4 ตอบถูกนะคะ ก็ แบบนี้เลยเนาะอ่ะเมื่อเรา คลิกตรงนี้ไปแล้วมันก็จะแบบว่าจางๆหายไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นตรง 500 กันดีกว่านะคะ วันเข้าพรรษาตรงกับวันอะไร อ่ะเราก็คลิกนี่นะคะคำตอบก็จะขึ้นมาอ่ะ ทีมนี้ตอบถูก ทีมนี้ตอบถูก ทีมนี้ตอบถูกอ่ะสมมติตอบถูกหมดเลย นี่คำตอบของ2ทีมนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าได้ไปก่อนรอบแรกเลยนะคะ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนคือมันน่าสนใจมากเลยนะคะ มันช่วยเพิ่มความน่าสนใจในการเรียนการสอนของเรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำไปปรับใช้ให้ตรงกับ สาระการเรียนรู้ที่เราสอนได้นะคะ ก็ ขอฝาก www.flippity.net นะคะ ไว้ไปใช้ประโยชน์กันด้วยนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ